มีไลฟ์นะมีไลฟ์
ครับ อ๋อ ครับผม
ไลฟ์แล้ว
อ่ะพี่รถเริ่มเลยค่ะอ่ะสวัสดีค่ะเอาเอา ต้องรอไปก่อน ทำไม่เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ยังไงคะวันนี้จะได้ดูกันแล้ว เริ่มที่คุณก้าก่อนเลย
ก็ตื่นเต้นมากว่าจะทำให้ในหัวมีแต่คิดว่าจะทำให้ได้กี่ยิ้มได้กี่หัวเราะได้กี่ฮาอะไรอย่างเงี้ยส่วนได้แบบได้เห็นหน้าน้องๆได้เห็นแน่ๆได้เห็นทุกคนเลย
อ่า
ได้เห็นทุกคนต้องเป็นออโต้วันนี้ยังไม่ยังวันนี้อาจจะไม่มาแต่มาเป็นกำลังใจ
ทุกคน ใช่ อ่าใช
ได้เห็นวันนี้ไปแล้วบอกมาแล้ว
่
แต่ใช่
ถ้าให้พูดถึงด้วงกับเธอนิยามคำนี้มาอะไรยังไงคะแฟนๆจะได้อะไรบ้าง
ด้วงกับเธอเนี่ยอ่ะเหมือนเมื่อกี้เลยที่พูดเลยได้รอยยิ้มได้ความสนุกสนาน
ครับ
เอ่อได้มิตรภาพได้ feel good ได้ความกลุ่มเพื่อนได้ความต่างๆแล้วก็ได้ดูเขาจีบกันไปเรื่อยๆแล้วก็ เขาจีบกันเมื่อไหร่นะพัฒนายังไงนะแตะตัวหรือยังนะหรือว่ายังไงนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะลุ้นไปทางด้านนั้นแต่จริงๆก็ไม่ได้มีแค่แบบแค่รอยยิ้มนะก็กำลังสอดแทรกทุกอย่างเข้าไปด้วยแล้วก็คิดว่า เรื่องราวจาก อี พี หนึ่งจะไปถึง อี พี สุดท้ายเนี่ยก็จะหนักเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเนาะหวังว่าทุกคนจะดูแล้วก็สนุกสนานแล้วก็น่าติดตาม
เขาจีบเป็นเก่ง
อะไรนะ
เขาจีบเป็นเก่ง
ก็ต้องรอดูครับว่าจีบเก่งอ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องเขาต้อง ต้องรอดูยังไงอ่ะพี่ตี
แล้วเราดูยังไงครับ
ก็ต้องรอดูว่าจีบเก่งหรือเปล่าเออก็น้ำหยดลงหินทุกวันจริงๆนะ
อ๋อ พี่บอกว่า
มีบอกออกไปดิ
หินบอกว่าหิน
เปียก
เปียกมีบอกเปียก
บอกว่า
เปียก
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย จริงจริงปะ
อ๋อชีวิตจริงโอเคครับผม
อ่ะ อะยังไงคะคุณกล้าจีบเก่งไหมคะ
ฮะ
ก็น่าจะแล้วข้ามกันขนาดนี้เลย
เฮ้ย
เนี่ยอุตส่าห์ให้คุณกล้าอยู่ตรงกลางนะ
อ่า
ก็ต้องถอยให้เนาะ
ค่ะ
กระแสมันแรงนะตอนนี้
เฮ้ย
ก็ ก็ก็คิดว่าเออ ก็ดูเขาจีบไปวันๆสุดท้ายก็คิดว่า นั่นแหละก็คิดว่ามันเป็นความสุขต้นปีที่ดูมันดีกับ MandeeWork จะมอบให้ทุกคน
ใช่ครับ
กล้าค่ะอย่างอย่างเรื่องนี้ต้องทำงานกับน้องๆเป็นไงบ้าง energy ดูตลอดเลยไหม
ถ้าถามว่าตอนทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้าง ก็มีหลายรสหลายชาติเลยล่ะเออ
มีหลายรสชาติ
มีหลายรสหลายชาติฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่าต้องลึกหน่อยต้องพยายามแบบหนูไหวไหมลูก
อ่า
หนูจะยังไงไหวไหมโอเคอ่ะอีกนิดนึงเนาะนู่นนี่อ่าทางนี้อ่าคนนี้เขาก็แบบ energy เขาก็จะแบบเก็บได้เขาก็จะเก็บ
อ่า
มันก็จะเก็บไว้ เนาะในแต่ละวันเราก็จะไม่รู้ว่าเขาจะมี energy ไหมแต่เวลาทำงานเต็มที่นะก็เห็นเลยว่า energy ดี
อ่า
ส่วนคนนี้ก็คือเอ่อ ท่านเป็นหมอเป็นเรียนหมอฟัน
อ่า
ท่านก็จะมีความอ่านหนังสือท่านจะมีความต้องรีบกลับบ้านอ่านหนังสือนอนอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
ด้วยส่วนท่านนู้นจะเป็นท่านคุณพี่เป็นพี่สุดอันเนี้ย
อ่า
ไม่ต้องดูแลมากเพราะว่าก็คือมอบหน้าที่ให้ดูแลน้องอีกทีนึง
ใช่
อ่า
อ่าไปทางนั้น
เอาฝั่งฝั่งฝั่งนี้ไม่ค่อยน่าห่วง
ส่วน ไม่ไม่เท่าไหร่
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
เราต้องต้องย้ายฝั่งว่ะ
อ่ะ ไม่ต้องย้ายค่ะ
โอ้
เอาโต้ก็อยู่ฝั่งนี้แหละ
โห
ก็อยู่ฝั่งถูกแล้ว
เอ้ย
เอาโต้อยู่ฝั่งนี้แหละเพราะว่าอะไร คำเดียวไม่มีคำเรียก
ไม่คือ
อย่าเพิ่งแก้ตัวไม่แก้ไม่พูดอะไรเลยครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เออฝั่งนี้ก็จะมีความมี energy ฝั่งนี้เขาจะแกล้งกันด้วยแล้วก็ไปแกล้งฝั่งนี้ด้วยแกล้งฝั่งนี้ด้วยก็แกล้งทุกไปไปตลอดแต่ว่าก็เป็นการที่แบบสร้าง energy ให้ดี ถ้าอยากจะมีสมาธิฝั่งนี้จะเป็นคนแบบช่วยจัดการให้ทุกคนมีสมาธิเช่นแบบตี ถ่ายก่อนตีฝั่งนี้แล้วโน่นนี่นั่นจนพอจังหวะที่หยุดคัดอะไรอย่างเงี้ยฝั่งนี้ก็จะแบบเหมือนอัดอั้นที่มีมาทั้งหมด
ครับ
ระเบิดออกมาพร้อมกับตะโกนแบบ ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็คือคิดว่า บรรยากาศในกองหรืออะไรก็สนุกสนานแหละเลี้ยงเด็กก็คิดว่าทำให้ก็เด็กลงด้วยตอนนี้เนี่ยงงตัวเองนึกว่ายี่สิบสอง
เฮ้ย
เฟชชี่เฟชชี่
ดูหน้าด้วย
จริงพี่ก้าผมก็เห็นด้วยเลย
อืม
จริงพี่ก้าน่าจะประมาณยี่สิบห้า
ปอมปอบงงงปอมปอบตอบงง งงไปหมดอ่ะมีเท่านี้ค่ะ
อ่ะใครใครใครเป็นตัวตึงสุดคะในแก๊ง
ตึงฝั่งไหนคะมันมีหลายตึงมากเลย
เสียงเสียงเพิ่มมาก่อนเสียงเพิ่มมาก่อน
ตีหอยให้เลยอันเนี้ย
อ่ะถ้าหนักใจสุดเป็นอย่างนี้ทางนั้นนี้
ทำไมทุกคนหลบอ่ะ เสียงเพิ่มมาก่อน
โอ้โห
ก็มีบ้างถามว่าหนักใจไหมไม่ได้หนักใจแต่ว่าก็มีการแบบ เหมือนที่ในใน documentary เนาะ เวฟจะเรียกสิ่งนั้นว่า red zone dangerous ละ ใช่ฝั่งนี้จะโดนดุเยอะหน่อย โดนดุ
มีบ้างมีบ้าง
แต่พี่ก้าดุไหม
ไม่ดุ ดุแต่ว่าดุเฉพาะแบบตอนนี้เราแบบว่าเรียกว่าอะไรแบบไม่มีสมาธิเออมันมันก็อาจจะมีหลุดหลุดบ้างดื้อใช่ดื้อดื้อ
ดื้อ อ่า
ซนดีกว่าซนครับซน
เวลาเวลาเรียกตีโทนเสียงต้องเป็นยังไงคะ
ตี
ไม
อื่ ม
ก็ก็เรียกตีคือเรียกแบบจีจีนะ
เออใช่ จริงี
จีจ
เรียกจีจ
มีมีโทนไหมแบบว่า
ี
มันมีเหมือนเลี้ยงลูกอ่ะ
อ่า อ่า
มันมีลูกมันก็แบบจีจี
อ่า
ตี
เออมี
ตี
อ่า
ไอ้ตี อย่างเงี้ย
อ่ะแล้วแล้วถ้าเรียกพี่ป๋อล่ะคะ
ปี๊บ
เออเรียกปี๊บปี๊บ
น่ารักขนาด
แค่นี้มีแค่นี้
เฮ้ยแค่นี้เลย
มีแค่นี้ปี๊บอ่ะอาจจะหนักเบา
อ่า
ตามไปเนี่ยไอ้เวฟ
เวฟเวฟ
ไอ้น็อตอย่างเงี้ย
นี่คือโทนโทนเสียงนี้เลยเหรอ
เห็นไหมดูจากน้ำหนักเสียงก็รู้แล้ว
อันนี้อันเอาจริงๆนะไอ้เวฟกับไอ้น็อตเนี่ยไม่มีอันอื่นเหมือนกัน มีแค่ไอ้เวฟกับไอ้น็อต
โทนเสียงใครหนักสุด
นอตอะ
นอนไม่ใช
นอนเลยเหรอน่อนเลยเหรอ
น็อตน็อตหนักสุด
อ๋อเหรอ
น็อตแล้วฝั่งนี้มีคำติดปากสำหรับก้ากับฝั่งนี้ว่าทำดีๆ
ดีๆนะ
ดีๆนะเอาดีๆ
ดีนะ
เอาดี
นิ่งอย่างเงี้ยบางทีก็มีขอโทษนะคะเป็นเป็นลูกหมาหลายสายพันธุ์ก็ก็จะมีก็จะมีใช้ศัพท์ที่น้องเข้าใจง่ายเช่นนิ่งคอย นิ่งนิ่ง นิ่ง
ๆผมเพิ่งเจอมาเลยวันเมื่อวานอ่ะแบบว่า
อ่าอ่า
คือเกิดจากที่ผู้ช่วยผู้กำกับกำลังแบบว่าบีบบีบอยู่แล้วตีก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคอย คอย
ก็จะแบบเฮฮา
เออ
ฝั่งนี้เขาจะเป็นเขาจะไหมคือกล้ามองออกเลยพอเป็นผู้กำกับเราจะมองเป็นแบบดนตรีบ้างบางจังหวะพอหันไปนี้มันเป็นเพลงร็อกเพลงอะไรก็ไม่รู้พอหันไปนี้ดนตรีคลาสสิก
โอ้ย
เพลงร็อกคลาสสิกอย่างเงี้ย
มีคนหนึ่งที่สงสัย ออโต้ทำไมอยู่ฝั่งนู้น
อ่า
ก็ไม่เบา ไม่ถึงว่า
เสียงเสียงเสียงยังไงโทนเสียง เวลาเรียกออโต้
เรียกลูก
เออเรื่องเรื่องลูก
ลูกไงเรียกลูกมานี่เดินอย่างเงี้ยเหมือนกัน
เรื่องลูก
มานี่ หยุดอย่ามัวแต่สวยเดิน
อ่า
อย่างเงี้ยอ่าเป็นเป็นเป็นเวนี
คน้สวยค่ะ
ใช่
แปลว่าจริงๆความบันเทิงมันไม่ใช่แค่อยู่ในจอ หลังกล้องก็คือบันเทิงมาก
ใช่อยู่ในหลังกล้องด้วยนี่ก็อยากให้ดูเบื้องหลังด้วยเลย
อืม
เพราะว่ามันสนุกมากหมายถึงว่าทำงานจริงๆแล้วก็เวลาทำงานอ่ะก็จะบอกน้องเสมอว่าโอเคถ้าอันไหนที่ก็จะบอกเลยว่าอันไหนก็จะดุ อันเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยณตรงเนี้ยไม่มีเวลาแล้วน้องไม่ตั้งใจฟังน้องจะโดนดุนะอะไรเงี้ยเป็นการทำความเข้าใจกันก่อนว่าหนึ่งสองสามจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าสุดท้ายอ่ะโดยรวมของกองอ่ะก็พยายามทำให้แบบแบบมี energy ที่แบบสนุกแล้วก็มีความสุขอ่ะเพราะก็รู้สึกว่าพอ happy ละ happy life แล้วมันจะ happy ไปทั้งหมดหมายถึงว่างานงานก็จะ
ใช่
happy ไปด้วยเพราะว่าเรากำลังทำเนี่ยซีรีส์ที่แบบ
คือโค้ชใช่
ส่งความสุขอ่ะเออเพราะฉะนั้นทั้งกองอะไรก็มีความสุขไปหมดบางทีแบบกองเริ่มเครียดแล้วเราก็จะใช้วิธีการคือเอ่อทุกคนเบรกกองก่อนเปิดเพลงแล้วทุกคนเต้น รวมช่างฟงช่างไฟด้วยนะทุกคนเต้นหมด
อ่ะคือกล้าเต้นโชว์
ผมมันหลายได้หลายอันเลยอ่ะล่าสุดสเต็ปนารา
เฮ้ย อ่า
อ่า
ทำได้ไหม
ล่าสุดมีนี้พี่
มีอะไรครับ
อุ้ยพูดไม่ได้ติ
อ้าวจบละ
เป็นพี่เป็นเป็นพิก้าเต้นเป็นพิก้าเต้น
จบ เต้นอะไรอ่ะ
ที่คิววันล่าสุด ที่พิก้าเต้นไง
อ๋อ แกมันเต้นเพราะทำซีนอะไรหรือเปล่า
เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
เอ๊ะกอดีกว่ากอกอ
อ่า
พี่รู้สึก
อยากให้คุณกล้าฝากบอกอะไรกับแฟนๆนิดนึงค่ะที่แบบ
เอ่ออยากให้ทุกคนดูแล้วมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันเอาจริงๆอยากสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนทุกคนก็เตรียมของขึ้นมานั่งกินข้าวไปด้วยด้วยดูไปด้วยเรียกเพื่อนมารวมกันแล้วดูแล้วสนุกแน่นอนเอ่อน้องๆ acting ได้แบบสำหรับก้าก็ชื่นใจมากหมายถึงว่าน้องทำได้ดีในในตัวก้านะก้าว่าน้องๆจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนแล้วก็ เสียงหัวเราะ กับความแบบฟินจะ มันจะผสมรวมกันเป็นหนึ่งเลยเพราะก้ารู้สึกว่าเคมีของของตีป๋อก็คือดีมากๆอยู่แล้วแค่มองหน้ากันยังไงอย่างนี้ ตียังเขินเองเลยเออมันก็จะทำให้ทุกคนแบบ happy ละ
ตลอดเวลา
ใช่ ใช่ก็ก็พยายามทำออกมาอันนี้ยังยืนยันว่ามีซีนในนิยายเยอะมากๆที่ทุกคนรอคอยเพราะว่าก็เช็ค feedback ตลอดเวลาว่าเขาอยากจะเห็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยว่าอยากเห็นซีนอะไรก็เป็นประมาณนี้มีการขยับไทม์ไลน์ของนิยายนิดหน่อยแต่ก็ปรึกษานักเขียนว่าขยับได้ไหมยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ่อทุกอันส่วน character อ่ะทุกตัวชัดเจนมากแล้วก็ตรงตามนิยายมากๆเอ่อ trailer ก็จะมีคือช่วงแรกๆอาจจะมีไม่การเสริมเข้าไปบ้างแต่ก็ยิงดึงกลิ่นจากนิยายกลับมาเข้าใส่ในประมาณ อี พี หนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยก็จะดึงกลิ่นเข้ามาใส่หลังจากสี่เป็นต้นไปอย่างเงี้ยเหมือนเราหลุดเข้าไปในนิยายเลยแล้วยิงยาวเลยเพราะฉะนั้นก็แบบอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ ตอนแรกๆด้วยอะไรเงี้ยก็เห็นแท็กเห็นอะไรเห็นแท็กแฮชแท็กใน X หรือว่าเห็นใน reaction ใน TikTok ก็ชื่นใจมากเลยเอ่อเทรนก็ขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ยบางทีมีเทรนแต่ว่า
อืม
เราก็ดูในเทรนเนาะแต่พอเราไปพิมพ์คำว่าด้วงกับเธออะเรายังเห็นอีกเยอะเลยแบบเหมือนแบบ
ใช
เขาภาษาภาษาแฟนคลับที่พูดกันเขาเรียกว่าอะไรนะ
่
marker เหรอเออก็มีคนข้างนอกมาดูแบบเยอะแยะก็ก็ชื่นใจฮะชื่นใจ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่เจอกันนะคะ
ครับครับ ไอ้สักก่อน
ได้คุย
ไม่ไม่ใจเย็นๆเดี๋ยวเขาจะคุยกับพวกแก ให้ฉันไปก่อน